เรามาทานอาหารเช้ากัน เดี๋ยวไปดูซิว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างตามยายมา ยายตักของมาเยอะแยะเลยอ่ะ ยายกินเก่ง สวัสดีค่ะ เช้าแล้ว เรามาทานอาหารเช้ากัน เดี๋ยวไปดูซิว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างตามยายมา มาที่โต๊ะอาหารเลยนะ ยายตักของมาเยอะแยะเลยอ่ะ ยายกินเก่ง ตอนแรกก็ไม่หิวหรอก พอมาที่ไหนได้อันนี้ก็อร่อยอันนั้นก็อร่อยอันนั้นก็อร่อยพระชัน เราอยากพาเธอมานะ เอาหน้าคราวหน้าเราจะชวนเธอมานะตักอาหารมาเยอะแยะเลยถามว่าประชันเคยบอกเราโอ้ตักมาเยอะแยะแล้วกินหมดแล้วกินหมดค่อยๆกินไป เดี๋ยวขาดทุน
มีอะไรบ้างบอกประชาสิ
มีมีขนมปัง มีไข่ออมเล็ต มีข้าวต้มข้าวต้มกุ้งแต่เอาเราเอาเครื่องมากินด้วยและมีไข่ดาวนี่มีตลับที่เราชอบและมีผลไม้
มีอีกเยอะแยะเลย
น้ำเยอะแยะเลยเดี๋ยวค่อยค่อยนั่งทีหนึ่งมีน้ำ
น้ำส้ม
เปล่าน้ำส้มน้ำอัญชัน
น้ำแอปเปิ้ลน้ำอัญชัน
เอออุ้ยเราไม่ได้เอาน้ำแอปเปิลมาเดี๋ยวเราไปเอาน้ำแอปเปิลมาแต่เราขอกินก่อนนะเราหิว อืม อันนี้มันเป็นมันทอด
เดี๋ยวชิมน้ำอัญชันสิ
อืม กรอบกริบเลยอร่อย
อืมแม่มันเป็นน้ำอัญชันใส่ในน้ำมะพร้าวเป็นน้ำมะพร้าวสีนี้อร่อย
อืม อืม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 เดี๋ยวแม่ไปเอา เดี๋ยวตั้งมันไปไหนไม่รู้เนี่ยอืม
อืม ข้าวต้มทะเลนี่สุดยอด นี่
กับข้าวเขาเยอะ
ที่นี่เขาข้าวต้มทะเลไม่ใช่ข้าวต้มหมู
อืมไม่ใช่ต้มหมู เราเคยล่องเรือไป ไปเที่ยวที่เกาะสีชังเหรอ
อืมขอบไปทาง
เกาะสีชัง นึกว่าจะกินได้ข้าวต้ม ทะเล
หอยตั้งไกล
กลายเป็นข้าวต้มหมู ผมชอบกินสลัด เราก็ตักมาเต็มคาราเบลเลย
ที่เนี่ยเขาดีมีไส้กรอกหมูแล้วก็มีไส้กรอกไก่
อืมคนไม่กินไก่ก็กินหมูคนไม่กินหมูก็กินไก่
ไม่ใช่วันจันทร์ไส้กรอกไก่วันอังคารไส้กรอก
ยังไส้กรอกหมู
แล้วแต่ดวง
อืม อืม
อาหารเช้าดีอาหารเช้าดีมีหลากหลาย
อร่อย เยอะ
ยายกินฝรั่ง ผัดผักเขาก็ผัด กะหล่ำดอก ไม่ใช่ผัดคะน้า นี่ไข่ดาวเขาก็มีให้เลือกแบบสุกไม่สุกอะไรเขาวางเรียงไว้
แล้วเอาไข่แฝดมา
ดีมากเลย ไม่ไข่แฝด
ไข่สองใบ
ใส่ทำไม อืมข้าวต้มทะเลนี่ชนะเลย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
นี่แม่เขาต้มทะเลใส่
อร่อยเพราะว่าเราปรุง เขาให้ปรุงเองไงใส่กระเทียมเจียวใส่ อะไรอ่ะ น้ำปลาพริกไทย ตอนแรกก็ว่าไม่หิวนะ
อืม ว่าไม่หิวไม่หิวพอกินไปกินไปอร่อย
กินไปก็คืออร่อย
อืม โรงแรมเดอะซาย
อืม
ไปชันตรงข้ามกับที่เรามาสัมมนานั่นแหละ
อืมใช่
ก็มีเห็นไอ้ปราสาทสัจธรรมที่เราเดินไปเดินมาที่ไม่ให้เรามันไม่ให้เราเข้าไปอ่ะ มันบอกว่าไปต้องเสียตังค์อ่ะคนไทยต้องเสียตังค์ด้วยเหรอเสียก็น้อยสิให้ฝรั่งเสียเยอะๆเราเสียน้อยแต่คนไทย เพราะว่าคนไทยไม่ได้ให้คนไทยดูก็ปล่อยไว้นะ
เออคนดีค่ะ
ปล่อยเป็นปราสาทตั้งงานนี้นั่นแหละ เสร็จเราไปเดิน เดินย่อยอาหารก่อน พอเดินย่อยอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปว่ายน้ำ อากาศมันนี่เย็นเย็นสบายไม่รู้จะหนาวเปล่า โรงแรมเดอะซายนี่ โรงแรมก็ใหญ่ มีเป็นพันพันห้อง สถานค้าว่ากว้างมากเลยมีเป็นโอ้โห มีเป็นหลายโต๊ะ เราเลือกโต๊ะที่ใกล้อาหารใกล้ที่ตักอาหาร ไก่ทอด ดีและอร่อยนะไม่ค่อยเค็ม ไส้กรอกก็ไม่เค็ม
เนี่ยน้ำมะพร้าวอร่อยมาก มีโจ๊กด้วยโจ๊กโจ๊กใส่เครื่องในใส่ตับ
พี่ตั้มมันจะไปตักอาหารนะไม่มาแม่กินสลัดหมดแล้ว
ไปยืนสั่งกาแฟอยู่ตรงนี้ คุณชาย คุณชายกินกาแฟสด
กิ๊บกิ๊บกิ๊บคาปูชิโน่
ของที่นี่ไม่เค็มจริงๆเลย
อืม นี่ที่จืด จืดทุกอย่างนะ ไข่ออมเล็ต ข้างในเขาใส่ ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่เบคอน แต่จืดสนิท ดีต่อสุขภาพเลย เนี่ยไม่เค็มเลย ไม่เค็มเลย จืดกินจืดๆเนี่ยความดันจะได้ไม่ขึ้นอ่ะ เต้เขาพามากินอะไรเยอะแยะ กินของดีๆกินของเยอะๆถ้าเรากินอย่างนี้สมัยก่อนเราเลี้ยงลูกไม่รอดหรอก พากันไปกินที่ไหนรูๆที่ไหนแพงๆไปกินมั้ง ลูกพาไป ไปตามเขากินมากกินน้อยเขาว่าอีกที ตอนแรกก็ไม่อยากไปไปแล้วสนุก ตอนแรกก็หิวตักมาจะเยอะแยะเลยแต่ชักอิ่มแล้วล่ะ กินคนเราก็กินแค่อิ่มเนาะว่าไปแล้วก็ เห็นอะไรมันอร่อยทั้งนั้นนะ อย่ากดติดตามยายด้วยนะกดไลค์กดแชร์ยายด้วย กดสับตะไคร้ปั๊บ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  ยายไปเที่ยวที่ไหนยายจะทำคลิปมาให้ดู เผื่อใครอยากไปเที่ยวตามยายสนุกนะไปเที่ยวตามยายเนี่ย กินก็อิ่ม สนุก แล้วก็ไม่แพง พอกินได้ พอจับต้องได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะกดติดตามยายว่ายายจะไปเที่ยวไหนยายทำคลิปมาให้ดูแค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะรักนะ
ขอไปกินก่อนนะ
จุ๊บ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 ขอกินก่อนยังไม่อิ่มหรอกแค่ครึ่งท้องเองสวัสดีค่ะ